ดูดวงชาวราศีธนู ดวงชะตาของชาวราศีธนูไม่ธรรมดา ดวงแรงคนคิดร้ายมาจะโดนกลับสิบเท่าอำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา การที่ท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายมีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่าย ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาการตัดสินใจบางอย่างจะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน เพราะฉะนั้นดวงท่านใหญ่ดวงท่านแรงดวงท่านปัง นะผมจะมีโชคลาภเงินทองเข้ามาอีกดวงที่อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองเข้ามา ทำให้ท่านเหลือกินเหลือใช้มีกินมีใช้ โชคชะตาของท่านได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าได้มอง เรื่องราวต่างๆ รับดำมูลบังเกิดขึ้นในโชคชะตาไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้ายังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน การต่อสู้การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การมองการไกลกับเรื่องราวต่างๆปัญหาต่างๆมีเอาไว้อย่าปะทะให้ท่านเดินอ้อมเอา ชาวราศีธนูใครคิดร้ายมาจะโดนอะไรบางอย่างกลับไปสิบเท่าถ้าเป็นความเชื่อก็บ่งบอกถึงว่ามีผีอะไรบางอย่าง เข้ามาช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาแต่นี่คือความเชื่อนะครับ ครับแต่ว่าก็อย่าไปเชื่อมาก นะผมให้ท่านคิดว่านะครับดวงชะตาของท่านมีอะไรบางอย่างคุ้มครองถือว่าเป็นใช้ได้การที่ท่านได้ค้นพบได้เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคเฮลั่นบ้านจะมีโอกาสทองข่าววิวาข่าวมงคล ทุ่งละข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่น ประสบความสำเร็จมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา ครับ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเทวดาชั้นฟ้าจะลงมาช่วยเหลือ ช่วยปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนาเพราะยังตกตำแหน่งราชสีห์มานอมซบตัก ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านจะเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวข้าพเจ้าไม่สนใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ ไฮประเพนเกิดตำแหน่งในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนารับทรัพย์รวยโชคถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ในโชคชะตาตกตำแหน่งถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม แต่เจ้ากรรมนายเวรนะครับบอกได้เลยว่าไม่รอดจากชาวราศีธนูแน่เพราะชาวราศีธนูตกตำแหน่งดาบสองคมดาบสองไขว้ นะผมที่ปราบหัดพาหารศัตรูหมู่มารทำให้ดวงชะตาของท่านนะเปิด นะผมแต่เป็นตรงกันข้ามทันทีดวงแรงคนคิดร้ายจะพังพินาศจะโดนกลับสิบเท่า การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่น เอมโลเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเพราะว่าโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งไฮพิเทศ ครับจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคฟ้าผ่า The Tower นะครับปัญหาต่างๆมีเอาไว้ปะทะมีเอาไว้แก้ไข ในโชคชะตา ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ นะครับผมเพื่อนเก่าจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกได้เลยว่าจะโชคชะตาของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงในระยะเวลาอันการใกล้แล้วแนวนี้เราไม่ทำนายไกลๆ ท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟน ท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมการที่ท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตาจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ตกตำแหน่งเดอะสตาร์ เขาเรียกว่าไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ครับผมเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาโอกาสทองโอกาสดีโอกาสมีข่าวดีวิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน กล้าได้กล้าเสียม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับจะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีจะพังพินาศอิจฉาแบบไหนจะได้ยิ่งหนักกว่าเดิม เพราะนั้นดวงชะตาของชาวราศีธนูเป็นผู้มีบุญมาเกิดตกตำแหน่งครอบครัว ครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะผมพระราชานั่งบนบัลลังก์ถือถ้วยทองมาสู่ตัวท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด วงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชาลอตเกิดขึ้นแปลว่าท่านต้องมุ่งมั่นอย่างเดียวมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่าไปสนใจใครบางคนจะกระซิบข้างหูบอกกล่าวเล่าสิบถึงเรื่องไม่ดีให้ทำนู่นทำนี่อย่าไปสนใจจงไล่ลำเต้นระบำเพลงกองไป ครับผมจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย พระราชาถือดาบตกตำแหน่งไพ่ที่ดีผมบอกได้เลยว่าท่านจะกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะยืนหยัดต่อสู้จนทำให้วาสนาของท่านสูงยิ่งยิ่งขึ้นมาอีก นะผมปัญหาต่างๆแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายมีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายการชิงไหวชิงพริบจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา การที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันบ่งบอกถึงปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามานั้นล้วนแล้วเกี่ยวกับเรื่องบุญกุศลวาสนาแห่งความสุข เพราะนั้นท่านจงทำอะไรครับท่านจงมีความสุขให้มากที่สุดถ้ามีความสุขแล้วจะเฮงจะรวยจะปังจริงหรือไม่ก็จริงสิครับ ครับถ้ามีความทุกข์คงจะรวยมั้งครับนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านจงมีความสุขทำให้คู่ครองหรือท่านจะได้เจอ partner ที่ดีครับเข้ามามีความสุขร่วมกัน นกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลและคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเขาเรียกว่ามาประเดประดังสุขสมสมหวังดังใจหมาย รวยก็รวยสุดเฮงก็เฮงสุดปังก็ปังสุดประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ที่สุด ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ให้ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะรับทรัพย์รวยโชคถึงเวลาดราม่าหรือเปล่า ครับบางช่วงชะตา ครับผมสิบเท่ากลับไปแน่นอน นะครับผมถึงเวลาครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีธนูกันบ้างนะครับ ดวงชะตาของชาวราศีธนูประจำเดือน ลักษณะและนิสัยใจคอทั่วไปของชาวราศีธนู ชาวราศีธนูเป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้นมองโลกในแง่ดีและรักอิสระสีพวกเขามักจะเป็นนักผจญภัยที่ชอบค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆและมีความสนใจในการเรียนรู้อย่างกว้างขวางด้วยธาตุไฟที่เป็นธาตุประจำราศีทำให้ชาวธนูมีพลังและความกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆพวกเขามักจะตรงไปตรงมาพูดจาฉะฉานและมีอารมณ์ขันนอกจากนี้ชาวธนูยังมีความเป็นผู้นำและมักจะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ในเดือนดวงดาวมีการเคลื่อนที่ที่น่าสนใจสำหรับชาวราศีธนูดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งหอที่เอื้อประโยชน์ส่งผลให้คุณมีโอกาสที่ดีในหลายๆด้านของชีวิต ในขณะเดียวกันดาวเสาร์จะอยู่ในตำแหน่งที่ท้าทายทำให้คุณต้องเผชิญกับความรับผิดชอบ และการทดสอบความอดทนมากขึ้น ในเดือนนี้ชาวราศีธนูจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงความสามารถ และความคิดสร้างสรรค์ ในที่ทำงานอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และความกล้าในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ คุณอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ หรือมีโอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง อย่างไรก็ตามดาวเสาร์อาจทำให้คุณรู้สึกกดดัน และมีความรับผิดชอบมากขึ้น คุณอาจต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อพิสูจน์ความสามารถของตัวเองควรระมัดระวังในการจัดการกับความเครียด และรักษาสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งานคุณมีโอกาสสูงที่จะได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ คำแนะนำใช้ความกระตือรือร้นและความคิดสร้างสรรค์ของคุณให้เป็นประโยชน์แต่อย่าลืมที่จะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ด้วยการทำงานเป็นทีมจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้น ในด้านการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวพฤหัสบดี จะช่วยเพิ่มโอกาสในการหารายได้เพิ่มเติมคุณอาจได้รับโบนัสเงินรางวัล หรือมีโอกาสในการทำงานพิเศษ อย่างไรก็ตามดาวเสาร์อาจทำให้คุณมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านครอบครัว หรือการลงทุนระยะยาวคุณจำเป็นต้องระมัดระวังในการใช้จ่าย และวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ การลงทุนในเดือนนี้ควรทำด้วยความระมัดระวังแม้ว่าจะมีโอกาสที่ดีแต่ก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และไม่ควรลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ คำแนะนำ พยายามสร้างนิสัยการออมเงิน และการใช้จ่ายอย่างชาญฉลาดการวางแผนการเงิน ระยะยาวจะช่วยให้คุณรับมือกับความท้าทายในอนาคตได้ดีขึ้น สำหรับชาวราศีธนูที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความจำทำให้คุณสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วคุณอาจรู้สึกสนใจในการศึกษาเรื่องใหม่ๆ หรือมีแรงบันดาลใจในการทำโครงการพิเศษ อย่างไรก็ตามดาวเสาร์อาจทำให้คุณรู้สึกกดดันในเรื่องของการสอบหรือการส่งงานคุณอาจต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อรักษามาตรฐานการเรียนของตัวเองควรระวังไม่ให้ความกดดันนี้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการค้นคว้าข้อมูลและสมัครเรียนคุณอาจได้รับโอกาสในการศึกษาในสาขาหรือสถาบันที่คุณใฝ่ฝัน คำแนะนำใช้ความกระตือรือร้นและความอยากรู้อยากเห็นของคุณให้เป็นประโยชน์การเรียนรู้นอกห้องเรียนหรือการเข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตร จะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และทักษะของคุณ สำหรับชาวราศีธนูที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมสร้างโชคลาภและการเจรจาต่อรองทำให้คุณมีโอกาสได้ลูกค้าใหม่หรือขยายธุรกิจ คุณอาจพบกับโอกาสในการทำการตลาดแบบใหม่ หรือเปิดตลาดใหม่ความคิดสร้างสรรค์และวิสัยทัศน์ของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการพัฒนาธุรกิจ อย่างไรก็ตามดาวเสาร์อาจทำให้เกิดอุปสรรคในเรื่องของการจัดการและการวางแผนคุณอาจต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงขึ้น หรือมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ควรใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจทางธุรกิจโดยเฉพาะการลงทุนขนาดใหญ่ หรือการขยายกิจการควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและวางแผนอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ การรักษาคุณภาพของสินค้าหรือบริการจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณยืนหยัดได้ในช่วงเวลาที่ท้าทายนี้นอกจากนี้การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและคู่ค้าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างยั่งยืน คำแนะนำใช้ความเป็นผู้นำและวิสัยทัศน์ของคุณในการนำพาธุรกิจไปสู่ทิศทางใหม่ แต่อย่าลืมที่จะรับฟังความคิดเห็นของทีมงานและลูกค้าด้วยการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ เดือนจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีธนูการใช้ความกระตือรือร้นความคิดสร้างสรรค์และวิสัยทัศน์ของคุณจะช่วยให้คุณสามารถคว้าโอกาสที่เข้ามาได้อย่างเต็มที่ในขณะเดียวกันการรักษาความระมัดระวังและการวางแผนอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณรับมือกับความท้าทายได้ดียิ่งขึ้น อย่าลืมที่จะรักษาสมดุลในชีวิตแม้ว่าคุณจะมีพลังและแรงบันดาลใจมากแต่ก็ควรหาเวลาพักผ่อนและดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยการออกกำลังกายการทำสมาธิหรือการทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบจะช่วยให้คุณรักษาพลังงานและความกระตือรือร้นไว้ได้ตลอดทั้งเดือน ท้ายที่สุดจงเชื่อมั่นในตัวเองและความสามารถของคุณด้วยความมองโลกในแง่ดีและความกล้าที่จะเผชิญกับสิ่งใหม่ๆคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคและคว้าโอกาสที่เข้ามาในชีวิตได้อย่างแน่นอน ขอนำเสนอดวงชะตาของชาวราศีธนูประจำเดือนแบบลัคนาพร้อมคำอธิบายโดยละเอียด ในด้านความรักทั้งสำหรับคนมีคู่และคนโสด เดือนนี้ดาวพฤหัสบดีเข้ามาในตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ของคุณทำให้บรรยากาศ ในชีวิตคู่บอดและมีความเข้าใจกันมากขึ้นคู่ของคุณจะแสดงความรักและใส่ใจคุณอย่างชัดเจน อาจมีการวางแผนทำกิจกรรมร่วมกันหรือไปเที่ยวด้วยกันซึ่งจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันแต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ขอให้ใจเย็นและพูดคุยกันด้วยเหตุผลความรักของคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดี ปลายเดือนเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันอาจเป็นเรื่องการแต่งงาน การมีบุตร หรือการลงทุนร่วมกันดาวศุกร์ส่งผลให้คุณและคู่รักมีความคิดที่สอดคล้องกันมากขึ้น ต้นเดือนนี้ดาวอังคารจะส่งพลังงานที่ทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจคนรอบข้างมากขึ้น คุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเอง และกล้าที่จะเข้าหาคนที่คุณสนใจนี่เป็นโอกาสดีที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ ผ่านกิจกรรมทางสังคม หรืองานอดิเรก ช่วงกลางเดือนคุณอาจพบเจอคนที่ถูกใจ ในที่ทำงาน หรือในวงการเดียวกันความสัมพันธ์ อาจเริ่มต้น จากมิตรภาพและค่อยๆพัฒนาเป็นความรักในอนาคตอย่าเร่งรีบจนเกินไปให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป ปลายเดือนดาวศุกร์จะช่วยเสริมดวงความรักของคุณทำให้มีโอกาสพบเจอคนที่มีความสนใจคล้ายกันอาจเป็นผ่านการแนะนำจากเพื่อนหรือในงานสังคมให้เปิดใจและแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณเพราะนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ ที่มีความหมาย สำหรับชาวราศีธนูทั้งที่มีคู่และโสดเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพัฒนาตนเอง และเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น การทำสมาธิหรือกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบจะช่วยเสริมพลังงานด้านความรักของคุณให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจ เพราะเมื่อคุณรู้สึกดีกับตัวเองคุณก็จะสามารถมอบความรักให้กับคนอื่นได้อย่างเต็มที่ ท้ายที่สุดจงเชื่อมั่นในตัวเองและในพลังของความรักไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใด จงเปิดใจรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตและอย่าลืมว่าความรักที่แท้จริงเริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อนเสมอ ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ